สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูใหญ่จะมีนิทาน ตะนอยพิชิตโควิด สิบเก้า มาเล่าให้ฟังค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว มาฟังด้วยกันเลยนะคะ แม่จ๋าโควิด สิบเก้า คืออะไร ตะนอยอยากรู้ อู้หูอู้หูไวรัสตัวร้าย โควิด สิบเก้า จ้องทำลายปอด ตะนอยจะรอดจะต้องทำอย่างไร คุณแม่จะบอกป้องกันง่ายๆ สวมใส่หน้ากากไว้ปลอดภัยแน่นอน กระโดดโลดเต้น เล่นเสร็จแล้วเลอะเทอะ รีบล้างมือเถอะปลอดภัยแน่นอน เมื่อออกนอกบ้านห่างๆกันไว้ ตะนอยเข้าใจปลอดภัยแน่นอน เมื่อไม่สบาย มีไข้ไอจาม แยกตัวออกห่าง รีบไปหาหมอ ตะนอยจำได้ไหม ป้องกันง่ายๆ ยึดหลักสามรอ ลดเสี่ยง ดูแล ป้องกันแน่ๆ ลดแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ถ้าหนูทำได้ ปลอดภัยแน่นอน